สิบสองราศีค่ะพฤษภธาตุดินค่ะกับครึ่งเดือนแรกนะคะสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดค่ะ มีความสุขกายใจแข็งแรงนะคะท่านชาวพฤษภที่สนับสนุนเสมอมาและทุกๆราศีมีความสุขทุกท่านค่ะ กายใจแข็งแรงทุกท่านนะคะ พฤษภธาตุดินค่ะครึ่งเดือนแรกดาวย้ายราศีก็มีสองดวงดาวดาวแรกที่ย้ายก็คือดาวพุธวันที่เจ็ดพฤษภาคมพุธคิดพุธคุยคิดเขียนคือการเงินรายได้ผลตอบแทนและเป็นดาวพุธ การเงินและการลงทุนนะคะอุตตะค่ะมีอะไรใหม่ๆให้นำการเงินไปลงทุนแล้ว งอกเงยออกผลดีพบกับดาวศุกร์ตนเองแล้วค่ะ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังค่ะทางไกลห่างไกลกับหุ้นส่วนค้าขายออนไลน์ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลดีนะคะโอกาสได้ พบกับหุ้นส่วนเข้ามาร่วมหาการเงินลาภผลลงทุนร่วมกันค่ะ พอวันที่สิบสี่พฤษภาคมอาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นี้มาทับตัวนะคะได้รับมอบหมายตำแหน่งนี้มั่นคงเลยค่ะ อาทิตย์พบกับดาวพฤหัสคู่มิตรค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติปฏิรูปใหม่นะคะ เล็งไปที่ หุ้นส่วนอีกฝ่ายเพศตรงข้ามนะที่มาร่วมสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือกัน ทางไกลเบื้องหลัง ไปไกลก็ถึงต่างชาติต่างประเทศเลยนะคะ พฤหัสอาทิตย์นี้นะมีความมั่นคงผูกพันกันเป็นเหมือนครอบครัวกับชาว พฤษภเลยนะคะพฤหัสก็คือตัวแทนของมรณะทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นทางไกลการเดินทางไกลได้รับมรดกสืบทอดได้ลาภมา ทับลัคนานะคะลาภผลนี้ไปสู่ความรุ่งเรืองมีเพศ ตรงข้ามและอีกฝ่ายสนับสนุนให้ชีวิตได้พบกับการเปลี่ยนแปลงเกิดความมั่นคงของหน้าที่ ตำแหน่งค่ะ ยศศักดิ์อัครฐานนะคะลาภยศสักการะนี้ มั่นคงนะคะลาภด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงจากอีกฝ่ายให้การเกื้อกูล มาให้ชาลีไม่ใช่สินะไพ่ทาโร่สามใบนะคะ กับ อาทิตย์ทับลักษณ์นะเกิดความมั่นคงหลักแหล่งที่อยู่อาศัยโรงเรียนโรงงานเครือญาตินะ ได้ได้ลาภ จากผู้ใหญ่จากการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะคะ ดาวพุธก็คือมีการเงินการลงทุน จากเพศตรงข้ามหุ้นส่วนหุ้นส่วนค่ะ ได้รับการผลักดันสนับสนุนค่ะ ได้ลาภผลอะไรเพิ่มบ้างนะคะ อดทนได้รอคอยได้นะ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอน นะ เสียสละค่ะ นะอันนี้ถ้าเป็น ปัญหาก็โรควิตกจริตฟุ้งซ่านนะคะคนถึงเวลาแล้วที่จะแก้ไขนะคะ อย่ามโนเยอะนะคะอย่าจิตปรุงแต่ง คิดฝันอะไรแล้วลงมือทำค่ะ อันนี้ถ้า หายเจ็บป่วยแล้ว ลงมือทำภาพฝันให้ชัดเจนนะเป็นเป็นโครงการที่รอคอยที่จะทำคนอื่นเขาทำสำเร็จไปหมดแล้วตนเองมีเกณฑ์จะ ฝันแล้วก็ลงมือทำนะคะอันนี้ถ้าฝันถึงตัวตัวเลขนี้ก็ ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบนะคะ ทางไกลค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับ การเสี่ยง จาก ถิ่นที่นะถ้าไกลไปถึงต่างประเทศนะคะ รอภาพฝันให้ชัดเจน ถ้าจะถูกหวยรวยเบอร์ก็ต้องซื้อนะคะลงมือทำภาพฝันให้เป็นจริงค่ะนะ รีบคว้าเลยนะคะตัวเลขที่ให้มานี้ก็ ฝัน ถ้าฝันหวานแล้ว ตกลงซื้อก็ เอาเลขเจ็ดนะคะ โชคดีค่ะ